เอาเทียนถือไว้ก่อนอยู่
กลัวว่าจะโดนผ้า
ตั้งนะโมพร้อมนะโมไปแล้วนะยัคเคพันเตสังโฆ
ยัคเคพันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังอิมัง
มะยังอิมัง
พุทธเจติยาลาโอลัมพนุปทานันจา
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง